เออต้องเอาอะไรอีกนะ นี่ชายก็เตรียมตะกร้ามาตั้งหลายใบและพอดีว่า อ๋อทุกคนอยู่ตรงนี้นี่เอง พอดีว่าชายเกิลน่ะกำลังเตรียมตะกร้าแบบว่าไปใส่ปลาน่ะชายเกิลจะไปเอาปลามาขายนี่ดิวไว้กับคนขายแล้วนะให้คุณพี่ชาวประมงเขาตกปลาให้แล้วก็จะเอามาขายต่อลุงแล้วทีนี้ชายเกิลก็จะได้กำไร <laughs> โอ้ว่าแต่ เมื่อไหร่ เราจะได้ไปกันนะ นี่ชายก็หวังว่าเราจะได้ปลาเต็มตะกร้าทุกตะกร้าทั้งหมดเจ็ดตะกร้าแล้วก็เอาไปให้ลุง ทำปลาขายที่ร้านลุงก็จะได้ปลาสดๆส่วนเราก็จะได้เงินแบบว่าเต็มที่ไปเลยเพราะเราเป็นนายหน้ารับมาจากที่ โรงงานปลาแบบว่าแค่ตัวละสองบาทแต่เอาไปขายต่อลุงสักตัวละยี่สิบแค่นี้ชายก็ก็ได้กำไรตัวละสิบแปดบาทแล้วแบบว่าพอเอามาเต็มตะกร้าตะกร้าหนึ่งก็คงจะได้สักประมาณยี่สิบตัว จากที่ชายก็คิดคำนวณเมื่อตะกี้แล้วยี่สิบตัวใช่ไหมทุกคนได้กำไรตัวละสิบแปดบาทเพราะฉะนั้นชายในหนึ่งตะกร้าชายก็ก็จะได้เงินสิบแปดคูณกับยี่สิบคิดเป็นเท่าไหร่ทุกคนช่วยกันคิดหน่อยนะแต่ตอนนี้ชายก็ขอกำลังนึกแป๊บเออเออมันจะได้ สามร้อยหกสิบบาทเพราะฉะนั้นหนึ่งตะกร้าชายก็จะได้เงินสามร้อยหกสิบบาทและตอนนี้ก็มีทั้งหมดเจ็ดตะกร้าน่ะก็จะได้เงินคูณเข้าไปอีกสามร้อยหกสิบคูณกับเจ็ดได้เท่าไหร่ใครคิดออกช่วยบอกชายเกิลหน่อยชายก็จะได้รู้ว่าชายเกิลจะมีตังค์เท่าไหร่ สามร้อยหกสิบคูณเจ็ดเหรอเออเออกดเครื่องคิดเลขกดเครื่องคิดเลขแป๊บเออเออสามร้อยหกสิบคูณเจ็ด อ่าจากที่ชายเกิลกดเครื่องคิดเลขเมื่อตะกี้พบว่าชายเกิลจะได้เงินทั้งหมด สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท นี่เป็นแค่กำไรเหลือๆเลยนะ โอ้ ใครจะไปคิดว่า แค่เราเป็นนายหน้าไป เอาปลามาให้ลุงเราจะมีกำไรขนาดนี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ฉันก็เอาไปกินขนมได้ตั้งหลายวันได้เยอะมากเลย โอเค เดี๋ยวจะเริ่มภารกิจ แต่เดี๋ยวฉันก็รอบันนี่มาก่อน เราจะไปตลาดปลากัน ซึ่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนี้ เดี๋ยวเราก็จะต้องแบ่งกับบันนี่อีกทีหนึ่ง เอ๊ะ มายังนะ มายังนะ
โอ้โอ้ชายก็จะทำอะไรเนี่ย
โอ้ฉันก็กำลังรอเธอไง เรากำลังจะเอาตะกร้านี้ไปรับ ปลาจากชาวประมงนะ แล้วไปคิดลุงน่ะเอาไปขายลุง
โอ้ย ตายแล้วชายเกิล
จากที่ฉันคำนวณ
เราไม่จำเป็นต้องเอาปลา ไม่ต้องเป็นต้องเอาตะกร้าไปรับปลาเข้าใจไหม เราสามารถดักปลาได้ด้วยการเอาตะกร้าประกบกันอย่างนี้นะ
โอ้แต่กำไรเราจะ เออเออไม่น่าจะหาย ที่ฉันคำนวณเมื่อตะกี้ตะกร้าหนึ่งจะได้แบบว่า เท่าไหร่นะ ได้ตะกร้าละสามร้อยหกสิบบาทเลยนะ เป็นกำไรน่ะ
โอ้ดีมากเลยชายเกิลเธอทำดีที่สุดแล้ว แต่ว่า เราเนี่ยสามารถหากินด้วยตัวเราเองได้นี่เอาตะกร้าประกบอย่างนี้เห็นไหมจะมีช่องให้ปลาเข้าไปเดี๋ยวเราใส่อาหารเสร็จปลาก็จะติดนี่นี่เห็นไหมมีรูช่องอยู่เนี่ยนี่สองรู
โอ้
นี่เธอดูดีๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสี่รูปลาเข้าปุ๊บ
โอ้ โอ้
โอ้แม่เจ้าแล้วปลาก็จะดิ้นดิ้นดิ้นติดอยู่ในนี้นะ
โอ้เธอฉลาดมาก
ฉลาดอยู่แล้วระดับบันนี่นะไม่อยากจะพูดนะทำสัก อันเดียวก็พอละเท่านี้ก็เจ๋งแล้วไอ้
อ่า เสร็จแล้วเราก็ไปขายลุงใช่ไหม ฉันกำลังทำธุรกิจคิด
อ่าใช่ ไม่เราไปดักเองสิชายเกิลเดี๋ยวบันนี่ไปเอารถแป๊บหนึ่งนะ
แบบหัวธุรกิจ
มันต้องขนของอีกหลายอย่างไอ้ประตูหนีบนะ
เอ้า
โอ้ให้ตายแต่ประตูนี่ทะเลาะกับฉันตลอดเวลาเลยไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าบานประตูนี่มันหนีบได้ตลอดเลยใช่
เอ๊ะ เราจะต้องมีของอะไรอีกนะ นี่ชายก็ก็ว่าน่าจะครบแล้ว โอ้ รถพร้อม ยกขึ้นรถก่อนหนึ่ง เชื่อโอ้ ดูถ้าจะลำบากเล็กน้อย เออ ตอนนี้ไม่ได้ทะเลาะกับประตู แต่ทะเลาะกับโรงรถต่อ
โอ้ รถก็ขับลำบากจริงเชีย
โอ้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 
เครถตู้มาเสิร์ฟถึงที่แล้วชายเกิลยกแล้วกัน
<laughs>
ขับลำบากอ่าเรียบร้อยเอาตะกร้าขึ้นรถเลย
โอเค ได้เลยได้เลย
โอ เค
โอ้โอ้ รถเธอมันแบบโชคดีมากเลย เด้งดึงเด้งดึงน่ะ
อ่านี่ตะกร้าเข้ารถไป
เออ
โอเคตะกร้าเข้ารถ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาลุงที่ไหนเหรอ
เราก็เอาปลามาขายลุงที่ร้านไก่ไง ส่วนตอนนี้
อ๋อเราไปรับปลาที่ท่าเรือใช่ไหม
ใช่เลยน่ะ
แล้วก็ไปรับลุงที่ไก่อะไรนะ
เออ <laughs> เราเอาปลาที่รับมาไปขายลุงที่ร้านไก่แบบว่าได้กำไรแบบเงินเหลือๆ สองพันห้าร้อยยี่สิบบาทน่ะ
อ่าอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวเดี๋ยวบันนี้เขาปิดท้ายประตูแป๊บหนึ่ง
เราจะได้เงินมาแบบไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าเรารับปลามาตัวละยี่สิบบาทแล้วเราขายต่อลุงตัวละ เออไม่ใช่สิเรารับปลามาตัวละสองบาทแล้วขายต่อลุงตัวละยี่สิบ
เข้าใจแล้วเบเบ้งั้นไปกัน
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก
จริงด้วยงั้นเราไปที่ท่าเรือเลยละกัน Let's go แต่ว่าแต่ช่วงนี้เขาบอกว่าปีศาจปลาออกอาละวาดนะชายเกิล
เอ๋เอ๋ฉันก็ลืมคิดจุดนี้ไปเลยแล้วถ้าปีศาจ
เธอรู้จักปีศาจปลาด้วยเหรอ
เอ๋ฉันได้ยินข่าวแว่วๆมาเหมือนเธอแหละแต่ว่าไม่เคยรู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงแล้วถ้าแบบอย่างนี้ปีศาจปลาออกมาเออชาวประมงเขาจะเก็บตกปลาได้ไหมน่ะ
ก็นี่ไงช่วงนี้ราคาปลาก็เลยแพงไงชายเกิลพอมันแพงก็เลยเป็นช่วงโอกาสของพวกเราที่จะไปจับปลาเพื่อหาตังมาแลกค่าครองชีพน่ะ
โอ้
<laughs> ไม่มีใครกล้าจับเราก็ต้องจับเอง
โอ้เป็นความคิดที่ดี
อืมสบายบลือชายเกิลอยู่กับบันนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะบันนี่ทำมาแล้ว
โอ้ตะกร้าล่วงเป็นหนึ่งน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยมารับ
โอเคโอเค
ถึงแล้วบริษัทปลาพนัทลานิกซีฟู้ดแอนด์อะไรเนี่ย
อ่า
อะไรสักอย่างโอเค
โอเคโอเคโอเค
ปึ๊บ ปึ๊บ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 
มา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 จอดเลยจอดเลยโอ้เดี๋ยวเออรถคว่ำ
โอ้รถฟัม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โอ้โอ้
นี่เราก็สลัดตะกร้าลง
<laughs>
เรียบร้อยชายเกิลเราได้ตะกร้าปลาแล้ว
เอ้ารถกลับมาปกติเหมือนเดิม
นี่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 เอาอันนี้ไปดักปลากันชายเกิลเร็ว
เอาไปเล
เย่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 ฉันนั่งตกปลาลูลิม
ย ลิ้ม ตะลิง
มันนี่ไม่เห็นอะไรเลย
เออ
ชายเกิลนั้นใช่ใช่ไหม
ปีศาจปลาที่เขาว่ากันหรือเปล่า
จริงด้วยนะ
ขอส่องอีกสักรอบฉันรู้สึก
ใช่ไหม
ชิบๆแอบส่อง
ใช่ใช่ไหม
โอ้ ก็ว่าล่ะทำไมไม่มีชาวประมงอยู่เลย
โอ้
โอ้ ทางเดินของเรามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบจริงๆแทนที่ฉันจะได้แบบมารับปลาสวยๆแต่แบบเอ้ย เอาไงดีน่ะ
นั่นน่ะสิ
อี
ชายเกิลเรา
แค่เริ่มต้นทำธุรกิจอุปสรรคก็มาแล้ว
ดักปลา
โอ้โอ้
อันนี้จะดักได้ไหมเนี่ยมันใหญ่เท่าได้เท่าได้ปลาตัวใหญ่
เออถ้าเราได้ปลาตัวีนั้น
อ ดักปลา
เอ้ยบันนี่ถืออุ้ยมันมันพยศมันโอ้โหโดดลงไปในน้ำแล้วโอ้ปิด
เออเออไม่เอาดีกว่า ปิดประตู
โอ้บันนี่เธอหย่อนลงไปแล้วใช่ไหม
ดอกหย่อนไปแล้วติดหรือเปล่า
เฮ้ยรอดูรอดู
โอ้
โอ้
ว้ายปิดประตู
ปิดก่อนปิดก่อน
กลัว
โอ้นี่บันนี่ฉันมีแผนใหม่
ว่า
แต่ถ้าเราจับปลาปีศาจนี้ได้ เราจะทำเงินได้มากกว่าปลาตัวเล็กๆอีกนะ
โอ้ดีมากเลยชายเกิลงั้นจับเลยเอ้ย
เอ้ยยิงยาสลบ
ชึบ นี่ไม่ได้จับได้นะชายเกิลเอา
ฉันจะยิงยาสลบอยู่ไหนเอาอยู่ไหนอ่ะนี่แน่
เร็วเร็วนี่นี่ โอ้ชายเกิลดีมากยิงยาสลบช่วยยิงนี่แน่
โอ้โอ้มันเด้งอ่ะเอายิงยาสลบโอ้
อีกสองนัดอีกสองนัดนี่แน่
ยเย่เย่เย่
ยิงอีกอีกสองนัดนี่แน่อีกนัดหนึ่ง นี่แน่อุ้ยมันหายไปไหนแล้วน่ะ
มันกินฉันไปแล้ว
หายไปไหนนะ
เอ้
โอ้โผล่มาอีกแล้วยิงยาสลบ
ย
ยิงยาสลบอีกนัดหนึ่งไปไหนน่ะ
มันมีพิษนะมันพ่นพิษได้
นี่แน่ อ้าว อะไร หาย หายหายหาย หายไปไหนอะ
อ๋ออ๋อบันนี่ฉันว่าเราต้องจับเป็นน่ะ โอ้
หายไปไหนน่ะ
โอ้มันมาขึ้นมาอีกแล้วอยู่ข้างหลังเธอโอ้
หาย หายหาย อ้า โอ้ย
โอ้
โอ
โอ้้
โอ้ โอ้โอ้โอ้น้ำก็เย็นเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
โอ้ใช่ก็วันนี้ขนปลาขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะไม่ใช่ขนจากเรือลงรถเรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อขนจากเรือลงรถเหรออ๋อขนจากเรือขึ้นรถใช่ไหม
ใช่
โอเคนี่โชคดีนะที่มัน
อ้าว นี่นี่มาดูสิ
คิดว่าเราตายแล้วมันก็เลยหนีกลับลงทะเลไป
ใช่มันกระโดดลงทะเลไปหมดแล้วนะนี่นี่นี่มันนี่ขนปลาขึ้นรถไปหมดแล้ว จะก็มาดูสิ
โอ้ผลประกอบการค่อนข้างด
มีปลา เมื่อกี้โดนลื้อไปนิดนึงนะนี่นี่นี่ปลาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วดูสิเดี๋ยวเราเอาไปส่งลุงกันเลยดีฝ่า
ี อ๋อ ปลาเต็มรถเลยถึงจะไม่ได้ตามเป้าแต่ว่าก็ยังพอได้อยู่
ใช่ใช่ พอได้อยู่เห็น เออเขาบอกว่าในโกดังนี้ก็จะมีปลาอีกนิดนึงนะเราเข้าไปยกปลากันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราก็กลับกันเลยดีกว่าน่า
โอ้ฉันว่าเราต้องรีบกลับแล้วแหละก่อนที่ปลามันจะขึ้นมาจากน้ำอีกเออ
ได้เลยชายเกิล อ่า
เออ
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นไม่เห็นทันไหมเนี่ย
ไม่น่าจะเจ้ยมันประตูมันเปิดทุกทางแล้วโอ้
วันนี้ไม่เห็นไปดีกว่า เออ เอยยังดีที่มันยังไม่ขยับ
โอ้ มันเป็นปลาน้ำลึกตอนนี้ตามันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นน่ะ
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ชายเกิลโกดังนี้เป็นของใครนะ
โอ้คิดว่าน่าจะต้องเป็นบริษัทปลาของด็อกเตอร์แน่ๆเลยน่ะ
งั้นอย่างนี้เราต้อง นี่แน่ นี่แน่แล้วปิดประตูฟับไปดีฝ่าอ้อ
ว้าวอ่ะเอา เอ่อ
เออมานี่ว่าบันนี่จัดการช่วยจัดการได้แล้วนะที่เดี๋ยวฝากชายเกิลด้วยละกัน
โอ้ได้เลยเธอยอมสละชีวิตเพื่อจัดการเจ้าปลาทดลองพวกนี้ นี่นะฉันจะจัดการโอ้ยังไม่หมดอีกนะเออเอ้ยนี่ฉันจะจัดการที่เหลือเอง ใจซะเถอะใจซะเถอะนี่แน่ นี่โอ้โอ้โอ้ดูต้องใช้เวลาใช้ก็ปาระเบิดเข้าไปเลยละกัน นี่เล็งให้ตรงจุด เออเออเออไม่สะทกสะท้าน อันนี้โยนไปอีกอันนี้อ่ะไม่ไม่ไม่สะทกสะท้านเออ เออ เฮ้ย ดูแล้ว เราคงไม่ได้ปลาไปขายให้ลุงแล้วแหละจบชีวิตกันอยู่ตรงนี้น่ะ
เออจริงด้วยแฮะ ทำไมมันช่างยากเย็นอย่างนี้เหลือเกินนะชายเกิล
นั่นนะสินะ
โอ้วอยู่ๆปลาก็ตาย
เออนั่นนะสิ
สงสัยเป็นหมวดทำลายหลักฐานของด็อกเตอร์แน่เลยนะพอเราจับได้ได้เป็นอย่างนี้ตลอดทุกครั้งไปเชีย
จริงด้วย